สวัสดีครับ วันนี้พ่อจารย์พาสนุกจะพามาดูบ้านไร่นาสวนผสม ดูกันเลยนะครับ มาน้องน้ำหวาน สวย นี่ครับ วันนี้จะพามาดู <coughs> นาข้าวสวยฝนตกมาเมื่อวานเนี่ย โอ้มีต้นมะม่วงนี่ขุดกำลังจะขุดบ่อ ขุดบ่อทำอะไรเนี่ยทำส้วมหรือเปล่า เออใช่ เลี้ยงปลาด้วยนะครับเนี่ย นาอยู่บ้านนอกเรา <coughs> นี่ครับไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์สุดยอดครับ บ้านในฝันของทุกๆคนครับ ที่พักผ่อนหย่อนใจครับผม อุ้ยคือมาสุดยอดแท้เนาะมาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ เพิ่งจะทำ อ้าวขึ้นไปเลยดู ดู อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย เพิ่งทำได้ 30-40% เนี่ยแหละครับผม ที่นั่งที่นอนก็มีเปลด้วย มีเปลให้นอนด้วย โอ้เครื่องมือช่างเนาะ กำลังก่อสร้าง บังแดดบังฝน เป็นบ้าน มีโซลาร์เซลล์ด้วย ไหนดูสิ ลองนั่งดูสิ อู้ เฮ้ย สวยงามมากเลยครับนี่ต้นมะม่วง ต้นกระถินนรงค์ต้นขี้เหล็ก ต้นว่า สวยจริงๆครับผม <laughs> อยู่ติดถนนด้วยครับ อยู่ติดถนนทางไปโรงเรียน ทางไปโรงเรียนด้วย ดินเพิ่งถมใหม่ครับยังว่ากำลังจะสร้างบ้าน กำลังจะสร้างบ้าน เดี๋ยวปีนี้ก็ผ่านปีนี้ไปได้ก็สร้างบ้านได้แล้ว อยู่ติดถนน พี่น้ำปาน สวยมากเลยบรรยากาศ ที่นา ห้อมล้อมเลย ดูครับดูภาพโดยรวมผมจะถ่ายช้าๆให้ดูนะครับ สวยงามที่สุดเลยครับ บ้านก็จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ถมดินใหม่ อยู่ติดถนนด้วยสะดวกสบาย เสาไฟฟ้าเข้าถึง สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่ช็อตหน้านะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ